แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเอง
ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้วนี่ไลฟ์แล้วจริง
ไอโอมันยังไม่ได้ตามได้เตรียมตัวเลย
ๆไม่เราเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนนะ จริงดิทำไมเราไม่อะไร เดี๋ยวเรารอคนเข้ามานะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นวันนี้เป็นวันที่อากาศอบชื้นมากเลยนะฮะเรียกว่าเป็นวันที่ ลมไม่มาสักแอะ นะครับใช่ไหม อยู่ริมน้ำแต่ไม่มีลมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันแปลก
อุ้ยน่าจะเป็นไลฟ์ริมน้ำ
อะไรนะไปไลฟ์ริมน้ำ เดินไปปะล่ะ
ไปเดิน
เดินไปปะล่ะ
ไม่เดินค่ะอยู่ตรงนี้แหละ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ มา ไม่รู้ว่ากล้องหรือฟิลเตอร์มันสามารถปรับฟิลเตอร์ได้ใช่ปะ
ปรับได้
นะเดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นอย่างนี้แทนนะ ได้ไหมอ่ะดู ดีของดีของดีของดี
ไม่สงสารคนแคปเลย
คือโอมจะเข้าไปจอยใช่ปะ
เข้าไปก่อน
อินไว้อะ
เข้าไปดู ไม่เอาเข้าไปดู
เอ้ยดีนะดู feel นี้นี่อันนี้ feel ดีนะ
เออไฟสวยไฟสวย
อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะไฟสวยไฟสวยอ่ะเดี๋ยวเราคุณโอมพอเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา มันเปลี่ยนฟังก์ชันมันเริ่มยังไงวะ คำขอ คุณโอมคุณขอมาหน่อยฮะ อ๋อเชิญให้เข้าร่วมได้เลยนี่ว่า
ครับเพื่อนรัก แป๊บนึงนะมันค้างเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับผม
ทำงานเหรอ
สบายดีครับ
แล้วก็
ใช่ครับทำงานครับ
คือพักแป๊บหนึ่งเพื่อมาไลฟ์กับกูเนี่ยนะ
เรียบร้อยครับ ใช่
เสร็จแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ไม่ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่แป๊บเดียว
ดู breakdown ผิดหรือเปล่า
fitting นิดๆหน่อย
เขาดู breakdown ผิดหรือเปล่า
ๆอะไรนะ ให้กูกลับเถอะ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับคุณล่ะครับเป็นไงครับกักตัวกี่วันละ
วันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์4 วันแล้วจะบ้า
4 วัน อันนี้คือ ATK รอบอีกรอบหนึ่งยังอ่ะ
ATK เอางี้กู ATK อ่ะขึ้น2 ขีดแค่2 วันเว้ย เมื่อวานไม่ขึ้นแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นวันนี้เช้าก็
อ่า อ้าว
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มันจางๆเปล่าดูดีๆ
ไม่ ก็
อ่ามันก็สบายดีมันก็เดี๋ยวรอครบแล้ว
คือไป PR มาแล้วเชื้อมันน้อยก็
หมอบอกก็
เบาๆเพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมา
โอเค